สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมาพูดมาคุยมาไกด์รายดวงชะตานะครับของชาวราศีตุล หรือชาวลัคนาราศีตุลนี่นะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ว่าดวงของท่านจะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใด ซึ่งคนที่เกิดในราศีตุลนี่นะครับคือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน นะครับซึ่งในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับวันที่ 2 ดาวพุธย้ายเข้าราศีเมถุน วันที่ 9 ดาวเกตย้ายเข้าราศีสิงห์ วันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีกรกฎวันที่ 20 ดาวอังคารย้ายเข้าราศีสิงห์ดาวพุธย้ายเข้าราศีกรกฎและ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีสิงห์นะครับซึ่งดาวที่ให้คุณในตำแหน่งต่างๆดาวอาทิตย์ให้คุณในตำแหน่งมหาจักร นะครับ ดาวศุกร์ให้คุณในตำแหน่งราชาโชคดาวเสาร์ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดี นะครับ ซึ่งดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวราหูซึ่งดาวที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้จะส่งผลต่อชาวราศีตุลยังไงนั้นนะครับเรามาพูดมาคุยกันในด้านแรกนะครับเป็นดวงในด้านการเงิน ของชาวราศีตุล ดวงการเงินของชาวราศีตุลนี่นะครับประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ดาวเจ้าเรือนการเงิน คือดาวอังคารนะครับในช่วงนี้ก็สถิตในภพกัมมะ นะครับในช่วงต้นเดือนไปจนถึง 19 กรกฎาคม นะครับจะส่งผลให้การเงินของชาวราศีตุลนี่นะครับในช่วงนี้มักจะได้ทำงานหรือประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางการเงินการบัญชีการทำธุรกิจการทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินในเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องนี่นะครับ นอกจากนี้ ชาวราศีตุลนี่นะครับท่านจะมีรายได้เข้ามานะครับมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะรายได้ที่ได้มาจากการทำงานจากการประกอบอาชีพจากการดำเนินธุรกิจนะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย นะครับ ยิ่งจะมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นถือว่าในช่วงนี้การ งานนี่นะครับสร้างเงินงานสร้างเงินงานสร้างรายได้นะครับส่วนหลังจากวันที่ 20 กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับการเงินจรมาสถิตในภพราพะในราศีสิงห์ ตรงนี้จะส่งผลให้การเงินของชาวราศีตุลนี่นะครับจากที่มันอาจจะเรื่อยๆเฉยๆมามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมีโชคมีลาภได้ลาภผลที่เป็นเงินเป็นรายได้เพิ่มเข้ามานะครับคนที่หาแนวทางหาลู่ทางหาช่องทางในการประกอบอาชีพในการหาเงินนะครับในช่วงนี้ก็จะมีลู่ทางมีแนวทางนะครับสามารถที่จะสร้างรายได้รังสรรค์สิ่งต่างๆให้กลายมาเป็นทรัพย์สินเป็นรายได้เพิ่มเข้ามานะครับจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่า นะครับมักจะประสบความสำเร็จเป็นไปดังใจที่ท่านคิดเป็นไปดังใจที่ท่านปรารถนานะครับ จะหยิบจับอะไรขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองกันเลยทีเดียวซื้อง่ายขายคล่องนะครับเรียกว่าดวงเฮงกันเลยนะครับสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้ นะครับนอกจากนี้นะครับเพื่อนฝูงมิตรสหายก็อาจจะนำลาภผลหรือโชคลาภทางการเงินนี่นะครับมาให้กับชาวราศีตุลบ่อยๆนะครับชาวราศีตุลนะครับซึ่งเป็นราศีนรเกณฑ์นะครับมีดาวเสาร์สถิตในภพพันธุตรงนี้ได้ตำแหน่งดวงอุดมเกณฑ์ จะส่งผลให้ชาวราศีตุลนะครับมีรายได้มีเงินมีทองนะครับพอกินพอใช้เหลือเก็บเหลือออมนะครับมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินหรือเงินสดต่างๆอันนี้นะครับรวมก็จะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่านะครับดวงที่เป็นอุดมเกณฑ์จะไม่เด่นเท่าองค์เกณฑ์แต่ก็มีความโดดเด่นมากกว่าดวงอื่นๆทั่วไป ซึ่งก็ถือว่าการเงินในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากสำหรับชาวราศีตุลนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภ มีดาวเจ้าเรือนดาวพระนะครับคือดาวอาทิตย์ในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนก็สถิตอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งราชาโชค ตรงนี้จะส่งผลให้ชาวราศีตุลนะครับมีโชคลาภประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านปรารถนา โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับอาจจะมีโชคลาภจาก ต่างถิ่นต่างแดนหรือจากมีของฝากจากแดนไกลจากคนที่อยู่ทำงานจากต่างประเทศทำงานอยู่คนละภูมิภาคนะครับได้รับของฝากจากเขานอกจากนี้ยังมี คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะครับถือว่ามีเป็นผู้มีบุญวาสนาดีเลยทีเดียวการดำเนินงานการทำธุรกิจกิจการก็มีสปอนเซอร์สนับสนุนเพิ่มเข้ามามากขึ้นนะครับส่งผลให้นะครับในช่วงนี้ชาวราศีตุลมีรายได้เพิ่มเข้ามามากกว่าเดิม และหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปดาวเจ้าเรือนลาภะก็มาสถิตนะครับในภพกัมมะได้ตำแหน่งมหาจักรก็ทำให้ชาวราศีตุลมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีรายได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเงินเดือนก็สูงขึ้น นะครับทำงานพิเศษทำงานประจำเนี่ยนะครับก็ได้รับผลตอบแทนได้รับกำไรที่ดีมีโชคมีลาภจากการทำงานบ่อยๆนะครับอันนี้คือดวงการเงินของชาวราศีตุลก็จะประมาณนี้นะครับต่อมาในด้านที่2นะครับ ก็เป็นดวงในเรื่องของการงานของชาวราศีตุลนี่นะครับในช่วงต้นเดือน ไปจนถึงกลางเดือนนี่นะครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานี สถิตกุมลัคนาในภพกัมมะร่วมกับดาวศุกร์นะครับเพราะนั้นจะส่งผลให้การงานของชาวราศีตุลในช่วงนี้ ท่านมักจะมุ่งมั่นโฟกัสไปที่การสร้างเนื้อสร้างตัว นะครับการทำให้ตัวเองมีหลักมีฐานที่มีความมั่นคงในเรื่องของการงานในเรื่องของอาชีพในเรื่องของการเงินต่างๆนี่นะครับให้มีความมั่นคงขึ้น เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะครับสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้นอกจากนี้ชาวราศีตุลนะครับ มีโอกาสที่ท่านจะได้ทำงานนะครับกับคู่ครองกับคนรัก หรือ คนโสดก็อาจจะได้พบเจอเนื้อคู่ พบเจอคนรักนะครับเพราะการทำงาน นะครับ หรือมีโอกาสนะครับที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงาน นะครับที่มีคนเข้าลาออกไปหรือออกไปแล้วท่านได้รับทำหน้าที่แทนหรืออาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่มันติดค้าง นะครับที่มีคนทำยังไม่เสร็จหรือเป็นการงานที่มีปัญหา เขาก็จะมอบหมายให้ท่านทำ แต่ท่านไม่ต้องตกใจครับ เมื่อท่านได้รับมอบหมายแล้วเหนือสิ่งอื่นใดเลยเมื่อท่านทำแล้ว ท่านจะสามารถแก้ไขดำเนินการให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับ ส่วนในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปในเรือนการงานก็มีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับและดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะมาสถิตกุมลัคนาในภพการงานตรงนี้จะส่งผลให้ นะครับชาวราศีตุลนะครับมีโชคมีลาภจากการทำงานจากการประกอบอาชีพนะครับทำกิจการงานใดก็มักประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองคนที่หางานยังไม่มีงานทำก็มีโอกาสที่จะได้งานหรือมีโอกาสที่ในช่วงนี้ท่านจะได้เริ่มต้นงานใหม่หรือมีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่าเดิม นะครับได้รับมอบหมายงานที่มีความสำคัญ นะครับนอกจากนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ยังคอยช่วยเหลือคอยผลักดัน นะครับในเรื่องของการทำงานในตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านทำให้ท่านทำงานด้วยความสบายใจถือว่ามีแบ็คดีนะครับไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเพราะฉะนั้นจึงทำให้การงานของท่านประสบความสำเร็จ เป็นไปได้ด้วยดีถือว่าการงานตลอดเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีตุล ส่วนในด้านสุดท้าย ท้ายสุดนี่นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงในเรื่องของความรัก นะดวงความรักของชาวราศีตุลนะครับดาวเจ้าเรือนความรักหรือดาวเจ้าเรือนปัตตนินี่นะครับคือดาวอังคารในช่วงต้นเดือนก็สถิตอยู่ในภพกัมมะตรงนี้จะส่งผลให้ คนที่มีคู่ครองมีคนรักแล้วมีโอกาสนะครับได้ทำงานกับคู่ครองกับคนรักนะครับหรือมีโอกาสได้เริ่มต้นสร้างธุรกิจร่วมกันนะครับเปิดกิจการร่วมกันสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับให้มีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะครับส่วนคนโสดในช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสนะครับที่จะได้พบเจอเนื้อคู่พบเจอคนรักพบเจอคนที่ใช่คนที่ตรงสเปคเพราะการทำงานเพราะการประกอบอาชีพ นะครับเพราะการปฏิบัติหน้าที่ของตัวท่านเอง ส่วนหลังจากวันที่ 20 เป็นต้นไป ก็ถือเป็นโอกาสดีอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคนโสดเพศตรงข้ามเข้ามาหาท่านมากมาย นะครับหรือมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของรางวัลสิ่งเซอร์ไพรส์จากคนรักจากเพศตรงข้าม ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักแล้วมีครอบครัวแล้วนะครับคู่ครองคนรักก็ ซื้อข้าวของเครื่องใช้ให้เงินใช้หรือการทำธุรกิจกิจการที่มีหุ้นส่วนคู่สัญญานี่นะครับก็จะทำให้ท่านได้ลาภผลหรือได้เปรียบจากการทำสัญญาหรือการทำธุรกรรมนั้นๆนะครับถือว่าในช่วงนี้ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะครับชาวราศีตุลนี่อยู่ร่วมกันแล้วมีความสุขร่ำรวยแฮปปี้นะครับตลอดทั้งเดือน ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลจนถึงต้นนี้เนี่ยนะครับก็คือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไปนะครับของชาวราศีตุลย้ำว่า โดยภาพรวมโดยทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ผ่านพ้นช่วงวิกฤตโรคระบาดนี้ไปได้โดยดีเฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ